สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปภาพรวมตลาดสหรัฐ ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้อยู่กับผมในบทบาทของเพื่อนคู่คิด ที่จะมาชวนคุย ชวนวิเคราะห์ เจาะลึกเรื่องราวในโลกการเงินการลงทุนแบบถึงพริกถึงขิง แต่ฟังสบายเหมือนนั่งจิบกาแฟคุยกันครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงเยอะมาก ทั้งเรื่องทองคำที่ทะลุเพดาน เรื่องดราม่าหุ้นเทคโนโลยี และความเคลื่อนไหวของบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่กำลังจะกำหนดชะตาตลาดในสัปดาห์นี้ครับ ก่อนที่เราจะไปลุยเนื้อหากัน ผมขอแจ้งที่มาของข้อมูลให้ชัดเจนเพื่อความโปร่งใสนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ ผมได้ทำการรวบรวม อ่าน วิเคราะห์ และเรียบเรียงมาจากแหล่งข้อมูลชั้นนำระดับโลกอย่าง Investopedia และบทวิเคราะห์เชิงลึกจากรายการของ Yahoo Finance เพื่อให้มั่นใจว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง แม่นยำ และทันต่อเหตุการณ์ที่สุดครับ ไม่มีการนั่งเทียนเขียนเองแน่นอนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนเลยครับ เปิดสัปดาห์มานี้ต้องเรียกว่าตลาดกลับมามีสีสันอีกครั้งครับ หลังจากที่ซึมๆมาในช่วง สอง สัปดาห์ก่อนหน้า ล่าสุดดัชนีหลักทั้ง สาม ตัวปิดบวกกันทั่วหน้าครับ เริ่มจากพี่ใหญ่อย่าง Dow Jones Industrial Average ปิดบวกไปถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์หรือพุ่งขึ้นมาประมาณ สามร้อย จุดครับ ตามมาด้วย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่บวกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์และดัชนีสายเทคโนโลยีอย่าง NASDAQ ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเรามองลึกลงไปในไส้ในของตลาด sector หรือกลุ่มอุตสาหกรรมที่นำตลาดในรอบนี้คือกลุ่มเทคโนโลยีครับ กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้ง ตามมาด้วยกลุ่ม Utilities หรือสาธารณูปโภคที่ฟื้นตัวขึ้นมา ในขณะที่กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย หรือ Consumer Discretionary กลับเป็นกลุ่มที่ร่วงหนักสุดในวันนี้ครับ แต่ในความเขียวขจีนี้มีจุดที่น่าสังเกตที่ผมอยากชี้ให้เห็นครับ คือถ้าเรามองไปที่หุ้นขนาดเล็ก หรือ small caps ผ่านดัชนี Russell สองพัน ปรากฏว่ากลับสวนทางครับ ปิดลบไปประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เพิ่งทำสถิติชนะตลาดใหญ่มา สิบสี่ วันติด แต่รอบนี้เหมือนนักลงทุนจะเริ่มเทขายทำกำไร และหมุนเงินกลับเข้าสู่หุ้นใหญ่ที่มีความมั่นคงมากกว่าครับ ขยับมาดูภาพใหญ่เชิงเศรษฐกิจมหภาค หรือ macroeconomics กันบ้างครับ สัปดาห์นี้ถือเป็น Big Week หรือสัปดาห์งานช้างจริง ๆ เพราะเรามีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคมนี้ครับ หลายท่านคงลุ้นว่าเฟดจะเอายังไงกับดอกเบี้ย จากข้อมูลล่าสุดในตลาดซื้อขายล่วงหน้า หรือ Fed Watch ทู บ่งชี้ชัดเจนถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิม คือช่วง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เหตุผลหลักคือเฟดเจอโจทย์ยากครับ ฝั่งหนึ่งเงินเฟ้อก็ยังหนืดๆลงยาก แต่อีกฝั่งตลาดแรงงานก็เริ่มชะลอตัว การมีเครื่องมือเดียวคือดอกเบี้ย แต่ต้องแก้ สอง ปัญหาพร้อมกัน มันยากครับ เลยต้องขอดูนิ่ง ๆ ไปก่อน แต่ไฮไลท์รอบนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขดอกเบี้ยครับ แต่อยู่ที่เก้าอี้ประธานเฟดครับ เพราะตอนนี้มีข่าวหนาหูมากว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังมองหาคนใหม่มาแทนคุณเจอโรมพาเวล ที่กำลังโดนสอบสวนจากกระทรวงยุติธรรมเรื่องงบประมาณปรับปรุงสำนักงานครับ ชื่อที่ถูกเก็งกำไรในตลาดตอนนี้มีทั้งเควินฮาเซตเควินวอชแต่ที่มาแรงแซงโค้งในตลาดพนันถูกกฎหมายตอนนี้คือริกรีเดอร์ผู้บริหารจาก BlackRock ครับ
นอกจากเรื่องเฟดแล้วยังมีความเสี่ยงเรื่อง government shutdown หรือการปิดหน่วยงานรัฐบาลบางส่วนที่กลับมาหลอกหลอนอีกครั้งครับ สาเหตุมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบในเมืองมินนิอาโพลิสที่มีการยิงผู้ประท้วงเสียชีวิตทำให้ฝั่งเดโมแครตในวุฒิสภาประกาศชัดเจนว่าจะไม่โหวตผ่านงบประมาณของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ ดี เอช เอส ถ้าไม่มีการแก้ไขปัญหาครับ ความตึงเครียดนี้รุนแรงถึงขนาดที่ ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ ๆ ในมินนิอาโพลิสกว่า หกสิบ บริษัท เช่น Target และ ทรี เอ็ม ต้องออกจดหมายเปิดเผยเรียกร้องให้มีการลดความรุนแรงทันทีครับ เพราะมันเริ่มกระทบความเชื่อมั่นแล้ว แถมยังมีประเด็นการค้าระหว่างประเทศด้วยครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่ว่าจะตั้งกำแพงภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์กับแคนาดา หากแคนาดาไปทำข้อตกลงการค้ากับจีน ซึ่งสร้างความผันผวนให้กับตลาดพอสมควรครับ ทีนี้ผมขอหยิบยกประเด็นที่ถือเป็นไฮไลท์ที่สุดของสัปดาห์มาเล่าให้นักลงทุนฟังครับ นั่นคือเรื่องของทองคำครับ เชื่อไหมครับว่าราคาทองคำเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ทะลุระดับ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรกไปเรียบร้อยแล้วครับ และขึ้นไปแตะจุดสูงสุดแถวๆ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์เลยทีเดียว สาเหตุที่ทองคำพุ่งแรงขนาดนี้ เพราะนักลงทุนมองทองคำเป็น safe haven หรือหลุมหลบภัยครับ เวลาโลกมีความไม่แน่นอน ทั้งเรื่องกรีนแลนด์ เรื่องความสัมพันธ์สหรัฐกับพันธมิตร และความกังวลเรื่องรัฐบาล shutdown เงินจะไหลเข้าทองคำครับ แต่มันไม่ได้มีแค่ทองคำนะครับ แร่เงิน silver ก็พุ่งแรงยิ่งกว่า โดยกระโดดขึ้นไปถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์แตะระดับสูงสุดใหม่เหนือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ นักวิเคราะห์มองว่าอัตราส่วนราคาทองคำต่อเงิน Gold to Silver Ratio กำลังส่งสัญญาณว่าเราอาจจะกำลังเปลี่ยนจากภาวะเงินเฟ้อลดลง disinflation ไปสู่ภาวะเงินเฟ้อรุนแรง hyperinflation หรือเปล่า อันนี้ต้องจับตาดูครับ สำนักวิจัยยาเดนี่รีเสิร์ชถึงกับมองเป้าทองคำไปไกลถึง หกพัน ดอลลาร์ หรือแม้กระทั่ง หมื่น ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบเก้า นู่นเลยครับ
เอาละครับ ปูภาพใหญ่ไปแล้ว คราวนี้เรามาลงลึกที่พระเอกของเราในวันนี้กันบ้าง นั่นคือหุ้นรายตัวครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ประกาศผลประกอบการของกลุ่มบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ หรือ Magnificent Seven ครับ ตัวแรกที่ต้องพูดถึงเลยเพราะเป็นกระแสแรงมาก คือ Tesla ที เอส แอล เอ ครับ Tesla มีคิวประกาศงบวันพุธหลังตลาดปิด แต่สถานการณ์ตอนนี้น่าสนใจและน่ากังวลไปพร้อมๆกันครับ ราคาหุ้นเพิ่งทำจุดสูงสุดไปเมื่อเดือนก่อนทั้งทั้งที่นักวิเคราะห์คาดว่ารายได้ไตรมาส สี่ จะลดลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์และกำไรต่อหุ้น อี พี เอส น่าจะเหลือแค่ ศูนย์จุดสี่หก ดอลลาร์ จากเดิม ศูนย์จุดหกศูนย์ ดอลลาร์ครับ ทำไมกำไรถึงลด นอกจากยอดขายรถที่ชะลอตัวแล้ว อีกปัจจัยสำคัญคือรายได้จากการขาย regulatory credits หรือเครดิตมลพิษ มันหายไปครับ เพราะรัฐบาลผ่อนคลายกฎระเบียบทำให้ค่ายรถอื่นต้องไม่มาซื้อเครดิตจากเทสลาแล้ว รายได้ส่วนนี้คือกำไรเนื้อๆของเทสลาเลยนะครับ พอหายไปกำไรบรรทัดสุดท้ายเลยกระทบหนัก แล้วทำไมหุ้นถึงยังยืนอยู่ได้ คำตอบคือความหวังในอนาคตครับ นักลงทุนกำลังมองข้ามยอดขายรถไปโฟกัสที่หุ่นยนต์ Optimus และ Robotaxi แทน อีลอน มัสก์เพิ่งบอกที่ดาวอสว่าจะเริ่มขายหุ่นยนต์ Optimus ให้คนทั่วไปได้ภายในปลายปีหน้า แต่เรื่อง Robotaxi ก็มีดราม่าครับ ล่าสุดเทสลาอ้างว่าทดสอบรถไร้คนขับในเมืองออสตินแล้ว แต่มีการแฉว่าจริง ๆ แล้วมีรถพี่เลี้ยง หรือรถที่มีคนขับขับตามประกบอยู่ด้วยครับ ซึ่งไม่ใช่การไร้คนขับแบบสมบูรณ์อย่างที่คุยไว้ทำให้ความน่าเชื่อถือเรื่องไทม์ไลน์การส่งมอบเทคโนโลยีนี้ ถูกตั้งคำถามอีกครั้งครับ ตลาดออปชั่นส์ประเมินว่าหุ้นเทสลาอาจจะเหวี่ยงแรงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์หลังงบออกเลยทีเดียวครับ ตัวต่อมาครับ Apple เอ เอ พี แอล Apple จะประกาศงบวันพฤหัสนี้ หุ้นบวกขึ้นมารอข่าวแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ความคาดหวังรอบนี้สูงมากครับ ตลาดมองว่ายอดขาย iPhone จะโตถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมาก แต่ถ้าเจาะไส้ในจะเห็นภาพที่ชัดเจนครับว่ารุ่น iPhone Air ที่ออกมาใหม่ ขายไม่ค่อยดีครับ คนไม่ว้าว แต่โชคดีที่รุ่นแพงอย่าง Pro และ Pro Max ยังขายดีมากทำให้รายได้รวมยังดูดี สิ่งที่นักลงทุนกังวลคือ Margins หรืออัตรากำไรครับ เพราะราคาชิ้นส่วนต่างๆ โดยเฉพาะ Memory หรือหน่วยความจำมันแพงขึ้นทุกวัน ถ้า Apple ไม่ขึ้นราคา iPhone กำไรอาจจะบางลงครับ และแน่นอนทุกคนรอฟังเรื่อง เอ ไอ ครับ ว่า Apple จะเอา เอ ไอ มาใส่ใน Siri ได้ลึกซึ้งแค่ไหน จะถึงขั้นจองตั๋วเครื่องบิน หรือจองร้านอาหารให้เราได้เลยไหม หรือจะมีการจับมือกับ Google Gemini อย่างเป็นทางการหรือไม่ เพราะนี่คือกุญแจสำคัญที่จะกระตุ้นให้คนเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือ upgrade cycle ครับ มาดูหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในวันจันทร์กันบ้างครับ นั่นคือ CoreWeave ซี อาร์ ดับเบิลยู วี ครับ หุ้นตัวนี้พุ่งขึ้นกว่า แปดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หลังจากมีข่าวว่า Nvidia ยักษ์ใหญ่ชิป เอ ไอ ตัดสินใจควักเงินลงทุนเพิ่มอีก สองพัน ล้านดอลลาร์ใน CoreWeave ครับ CoreWeave คือบริษัทที่ทำธุรกิจ Cloud Computing สำหรับ เอ ไอ โดยเฉพาะ หรือที่เราเรียกว่า Neo Cloud ครับ ดีลนี้จะช่วยให้ CoreWeave สร้างโรงงาน เอ ไอ หรือ เอ ไอ Factories ขนาดมหึมาถึง ห้า กิกะวัตต์ภายในปี สองพันสามสิบ แต่ก็มีเสียงเตือนเรื่อง เอ ไอ Bubble หรือฟองสบู่ เอ ไอ ครับ เพราะ CoreWeave กู้เงินมาลงทุนเยอะมาก และรูปแบบธุรกิจคล้ายกับยุค ดอท คอม ที่บริษัทแม่ Nvidia ลงทุนในบริษัทลูก CoreWeave เพื่อให้บริษัทลูกกลับมาซื้อของจากบริษัทแม่ มันดูเป็นการปั่นยอดขายกันเองหรือเปล่า อันนี้ต้องระวังนะครับ ผู้เชี่ยวชาญบางท่านแนะนำว่า ถ้าจะเล่นธีมนี้ซื้อ Nvidia หรือ Broadcom ที่เป็นคนขายอาวุธ ปลอดภัยกว่าไปซื้อ CoreWeave ครับ
อีกตัวที่พุ่งแรงจนต้องเหลียวหลังคือ ยู เอส เอ Rare Earth ยู เอส เอ อาร์ ครับ หุ้นตัวนี้บวกไปกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สาเหตุเพราะบริษัทเซ็นสัญญากับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐ เพื่อรับเงินทุนสนับสนุนถึง หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ แลกกับการที่รัฐบาลถือหุ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แถมยังระดมทุนจากเอกชนเพิ่มได้อีก หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ นี่คือยุทธศาสตร์ระดับชาติเพื่อลดการพึ่งพาแร่หายากจากจีน ซึ่งจำเป็นมากสำหรับการผลิตชิปและอาวุธครับ โดยเหมืองที่เขากำลังพัฒนาอยู่ที่ราวทับ รัฐเท็กซัส คาดว่าจะเริ่มผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในปี สองพันยี่สิบแปด ครับ นอกจากนี้ยังมีดีลใหญ่ในวงการควอนตัมครับ หุ้น IonQ IONQ ประกาศเข้าซื้อกิจการผู้ผลิตชิป Skywater Technology เอส เค วาย ที ด้วยมูลค่า หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ครับ ดีลนี้ทำให้หุ้น Skywater พุ่งขึ้นกว่า หกเปอร์เซ็นต์โดย IonQ ต้องการโรงงานผลิตชิปมาเสริมทัพเทคโนโลยีควอนตัมของตัวเองครับ
มาดูฝั่งผู้แพ้หรือหุ้นที่ร่วงหนักกันบ้างครับ เริ่มที่ Intel I N T C หุ้นร่วงไปเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องจากวันศุกร์ที่ลงหนักมาก สาเหตุมาจากผู้บริหารออกมาเตือนว่าของอาจจะขาด หรือ supply shortage ในไตรมาสปัจจุบัน ซึ่งกระทบความเชื่อมั่นนักลงทุนอย่างรุนแรงว่า Intel จะกลับมาได้จริงไหม ต่อมาคือ Revolution Medicines R V M D หุ้นไบโอเทคที่ร่วงหนักถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะมีรายงานว่าบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่าง Merck ยุติการเจรจาขอซื้อกิจการ เนื่องจากตกลงราคากันไม่ได้ครับ หุ้น The Trade Desk T T D ร่วงไป แปดเปอร์เซ็นต์เพราะมีการเปลี่ยนตัว C F O หรือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินแบบกระทันหันครับ โดยคนเก่าเพิ่งทำงานได้ไม่ถึง หก เดือนก็ต้องออกไป ทำให้นักลงทุนตกใจครับ หุ้น Booz Allen Hamilton B A H บริษัทที่ปรึกษาชื่อดังร่วงไป เก้าเปอร์เซ็นต์เพราะกระทรวงการคลังสหรัฐยกเลิกสัญญาจ้างทั้งหมดครับ สืบเนื่องจากพนักงานเก่าเคยขโมยและปล่อยข้อมูลภาษีของผู้เสียภาษีนับแสนราย เป็นเรื่องธรรมาภิบาลและความปลอดภัยข้อมูลที่ส่งผลกระทบรุนแรงครับ และกลุ่มสายการบินอย่าง Delta American Airlines และ JetBlue หุ้นตกยกแผงครับ สาเหตุมาจากพายุหิมะถล่มสหรัฐทำให้ต้องยกเลิกเที่ยวบินไปกว่า สองหมื่น เที่ยวบินในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กระทบรายได้ระยะสั้นแน่นอนครับ แต่มีสีสันเล็กน้อยในวงการการบินครับ คือ Ryanair กับ Elon Musk ครับสองคนนี้เปิดศึกน้ำลายผ่านสื่อโซเชียลกันดุเดือด โดย C E O ของ Ryanair เรียก Elon Musk ว่า งี่เง่า Idiot ส่วน Musk ก็ตอบโต้กลับ ทาง Ryanair เลยจัดโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบินชื่อ Big Idiot Sale ซะเลย ซึ่งปรากฏว่าช่วยกระตุ้นยอดขายตั๋วได้จริงๆซะด้วยครับ สุดท้ายในกลุ่มหุ้นขอพูดถึง Lululemon นิดนึงครับ หุ้นตกเพราะเจอปัญหาเรื่องคุณภาพสินค้าอีกแล้วครับ ลูกค้าบ่นว่ากางเกงเลกกิ้งบางจนมองทะลุได้ See Through ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดปัญหานี้ แถม C E O ก็กำลังจะลาออกด้วย หุ้นเลยเผชิญแรงกดดันหนักครับ ขยับมาที่เรื่องเทคโนโลยีอัปเดตกันบ้างครับ นอกจากเรื่องหุ่นยนต์ของ Tesla แล้ว อยากชวนมองอีกมุมจากบริษัท Gecko Robotics ครับ C E O เขาออกมาให้มุมมองน่าสนใจว่า หุ่นยนต์ฮิวแมนอยที่หน้าตาเหมือนคน อาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่ทำเงินได้เร็วที่สุดครับ เขาบอกว่า R O I หรือผลตอบแทนจากการลงทุนจริง ๆ ตอนนี้ อยู่ที่หุ่นยนต์ที่เก็บข้อมูลในอุตสาหกรรมหนัก หรือ Dirty Jobs ครับ เช่นโรงกลั่นน้ำมัน หรือการตรวจเช็คเรือรบ การใช้หุ่นยนต์ไปตรวจจับข้อมูลในที่อันตรายและนำมาวิเคราะห์ นั่นคือจุดที่สร้างมูลค่าทางธุรกิจได้ทันที ไม่ใช่หุ่นยนต์พับผ้าหรือล้างจานครับ อีกข่าวใหญ่คือ Microsoft เปิดตัวชิป เอ ไอ ของตัวเองชื่อ Maia สองร้อย ครับ ชิปตัวนี้ Microsoft สร้างมาเพื่อใช้ใน Data Center ของตัวเองสำหรับรันโมเดลของ OpenAI ครับ เป้าหมายชัดเจนมากคือ ต้องการลดการพึ่งพาชิปจาก Nvidia และลดต้นทุน นี่เป็นสัญญาณเตือนเบาๆถึง Nvidia ว่าลูกค้ารายใหญ่เริ่มอยากจะทำของใช้เองแล้วนะครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่ายังไง Nvidia ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ดี เพราะชิปพวกนี้ใช้เฉพาะงานไม่ได้ครอบจักรวาลเหมือนของ Nvidia ครับ และอีกหนึ่งเสียงเตือนจากบิลเกตส์ครับ เขาออกมาเตือนเรื่องการเก็งกำไรในหุ้น เอ ไอ ว่าไม่ใช่ทุกบริษัทจะเป็นผู้ชนะ valuation หรือมูลค่าหุ้นหลายตัวตอนนี้สูงเกินจริง และอาจจะมีบางตัวที่ต้องร่วงลงมาครับ ปิดท้ายกันที่ตลาดคริปโตหรือสินทรัพย์ดิจิตอลครับ ภาพรวมบิตคอยน์ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ แปดหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อย ถึงบาท หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดอลลาร์ครับ ซึ่งน่าสนใจว่าในช่วงนี้บิตคอยน์เริ่มมีพฤติกรรมเทรดเหมือนสินทรัพย์เสี่ยงหรือ risk asset มากกว่าจะเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง hedge เหมือนทองคำครับ เพราะทองคำพุ่งเอาๆ แต่บิตคอยน์กลับนิ่งๆ ทรงๆ อยู่ที่เดิม ครับ และนั่นคือภาพรวมทั้งหมดของตลาดการลงทุนในช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับ จะเห็นว่าตลาดมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงผสมปนเปกันไปหมด ทั้งจากปัจจัยมหภาคอย่างดอกเบี้ยเฟดและการเมือง เรื่องเฉพาะตัวของบริษัทอย่างงบการเงิน Magnificent Seven ไปจนถึงเรื่องเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกอย่าง เอ ไอ และ robot สิ่งที่ผมอยากฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับนักลงทุนในวันนี้คือ ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูงแบบนี้ การแยกแยะระหว่างกระแสหรือ Hype กับผลประกอบการจริง หรือ Real อาร์ โอ ไอ เป็นเรื่องสำคัญมากครับ อย่างที่เราเห็นกรณีของเทสลาที่หุ้นขึ้นด้วยความหวังเรื่องหุ่นยนต์ แม้กำไรจะลดลง หรือกรณีของหุ้น เอ ไอ ที่ต้องดูให้ดีว่าใครคือคนขายพลั่ว ใครคือคนขุดทองตัวจริง และใครคือคนที่กำลังสร้างฟองสบู่ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมและรับฟังกันจนจบ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาเจาะลึกก่อนใคร สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆได้อีกครั้งในตอนต่อไป สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ